ลูกค้ามีแค่หัวขูดเส้นของทางร้านก็เอาไป ขูดแล้วเอาไปปั่นกับโถปั่นได้ ก็จะได้ น้ำกะทิเข้มข้นเข้มข้นค่ะ เส้นสวยมากค่ะ ขูดเส้นกับสว่านขูดมะพร้าว ในคลิปคือเส้นหัวขูดเบอร์2นะคะ ไต่ขอบกะลา หัวขูดเขาจะกินเนื้อมะพร้าวหมุนทวนเข็มนาฬิกา เราต้องแนบชิดด้านใดด้านหนึ่งกดตัวกะลาเบาๆเพื่อให้ หน้ามะพร้าวได้แนบชิดกับตัวหัวขูด นะคะ ตรงกลางเราสามารถ ดันกะลาเข้าไปตรงๆได้เลยค่ะ หรือเราจะตะแคงก็ได้นะคะ ตะแคงกะลาค่ะ สว่านขูดมะพร้าวมีตัวแท่นจับยึด ตัวนี้เรายืนขูดสบายๆ โดยที่เราไม่ต้องจับสว่านเองเลยค่ะ ไม่เมื่อยมือ แบต1ก้อน ขูดมะพร้าวได้กี่ลูก แล้วแต่ขนาดมะพร้าวและความหนาของเนื้อมะพร้าวค่ะ ถ้าเกิดมะพร้าวไซส์เล็กลงอะค่ะ เราก็จะได้จำนวนลูกเยอะขึ้นนะ อย่างไซส์เล็กๆมันก็จะได้ประมาณ5ลูก6ลูก แล้วแต่ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับความหนาของเนื้อมะพร้าว ความชำนาญในการขูดด้วยนะคะ หัวขูดหมุนทวนนาฬิกา เราก็หมุนกะลาให้ทวนหัวขูดก็คือหมุนไปตามเข็มนาฬิกา กดน้ำหนักมือเบาๆนะคะ อย่ากดแรง เพราะว่าอาจจะทำให้สว่านหยุดการทำงานได้ เก็บรายละเอียดของเนื้อมะพร้าว เอาตะแคงกะลาได้ค่ะ ปิดเครื่องชั่วคราวนะคะ ตอนนี้ปิดเครื่องชั่วคราวเราจะถอดแบตออก นะคะ ขูดง่าย สบายๆ ก็จะได้เนื้อ มะพร้าวที่เป็นเส้นสวยงามแบบนี้นะคะ อันนี้สาธิตวิธีขูดกับสว่านขูดมะพร้าว ที่ใช้แท่นจับสว่านของทางร้านนะคะ แท่นจับตัวนี้เราทำมาเพื่อให้ลูกค้าสะดวกง่ายต่อการใช้งาน